เรามาพบที่โล่งในกลางป่านะฮะทำไมมีปลามาตายตรงนี้เนี่ย มาเจอบ้านคนเฉยเลยครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนว่าทางนี้มันผิดแน่ๆฮะ ว่าแต่เป็นบ้านใครกันนะ แต่ว่า มันมีทางครับผม มันมีทาง ที่ น่าจะใช้สำหรับ รถยนต์รถกระบะ คาดว่าเจ้าของบ้านนี้คงจะใช้ในการสัญจรนะฮะ ผมเชื่อว่ามันน่าจะพาเราออกไปได้ แต่ มันจะออกไปตรงไหน ไปครับผมไม่ต้องรอครับ ดูเหมือนว่ามันจะสุดทางนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
จากบ้านหลังเมื่อกี้ครับเราลงมาได้ถึงตรงนี้ครับ แต่เราไม่มั่นใจที่จะไปต่อนะฮะ ฉะนั้น ผมคิดว่าเราควรจะกลับไปนะฮะ ถือว่าได้มาแวะ ดูอ่างน้ำบ้านพี่เขานะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเจอร่องรอยของ รอยรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ คาดว่า น่าจะเป็นเส้นทางที่มาสำรวจกันในวันนั้นนะครับ ฉะนั้นเราจะลองไปเส้นทางนี้ดูนะครับหลังจากที่เราหลงไปเจอบ้านคนที่ไม่มีคนอยู่มาแล้วนะครับ ไปดูนะฮะว่าเราจะไปต่อหรือพอสำนีนะฮะ <sighs> คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่า ผมจะมาถึงจุดที่ คาดว่าน่าจะใช่ในวันสำรวจแล้วนะฮะ ซึ่งจุดนี้มันไม่สามารถจะนำรถขึ้นไปได้ละ เพราะกำลังรถของรถบ้านทั่วไปมัน ไม่เหมาะจะขึ้นทางนี้นะครับ ยิ้มแห้งๆครับไม่รู้ว่า แต่มันเหมือนใช่ครับผม <laughs> เราจะลอง เข้าไปดูทางนี้กันนะครับ แล้วมันจะไปโผล่ ที่ ตรงเขื่อนมะนาวได้หรือไม่นะฮะ แล้วข้างในเราจะเจออะไร บ้าง ลองไปดูนะฮะ โอ้เจอกิ่งไผ่แล้วกอไผ่แล้ว ไม่รู้ว่ามีหน่อไม้หรือเปล่านะฮะ แต่หนามใหญ่มาก
มันต้องมุดเจาะไหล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 ไปเรื่อยๆเลย
เอาละครับมั่นใจแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผมมั่นใจแล้วครับตรงนี้แล้วครับถูกต้องครับผมจำทางได้แล้ว นี่แหละฮะทางที่จะเชื่อมต่อ ไปโผล่ที่หลังเขื่อนได้นะครับโดยจะต้องผ่านเขาลูกนี้ไปครับ แต่ว่าเส้นทางต่อไปนี้ก็คือ ผมยังไม่เคยเข้ามาเลย แล้วยังพาน้องมิ้นมาเสี่ยงภัยอีก ฉะนั้น แมนๆครับผมจะให้น้องมิ้นนำครับ ผมจะให้น้องมิ้นนำครับ
ได้
<laughs>
ได้ดิ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ เส้นทางตรงนี้นะฮะ มันค่อนข้างที่จะชันมากๆครับ เราต้องเดินไปตาม พวกโขดหินต่างๆพวกนี้ครับ แล้วก็สภาพตรงนี้จะแตกต่างจาก ที่เราวิ่งผ่านมาชัดเจนเลยฮะ เพราะว่า ตรงที่เราผ่านมามันจะเป็นใน แนวของสวนครับผม จะมีพวกผลไม้ไม้พืชเศรษฐกิจต่างๆ แต่ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็น เกือบจะเป็นป่าแล้วฮะ จะมีพวก กอไผ่ ไม้เลื้อยต่างๆ แล้วบรรยากาศก็จะแตกต่างจาก เมื่อสักครู่อย่างชัดเจนมาก เริ่มได้ยินเสียงพวก จิ้งหรีดเรไรนะฮะ ว้าว เรามาพบที่โล่งในกลางป่านะฮะ แดดกำลังเริ่มออก เจออะไรนะครับ โอ้มีอุโมงค์รูหนู ให้เราลอดเข้าไปครับ นี่เขาทำมาให้คนวิ่งหรือรถวิ่งวะเนี่ย มันจะต่ำไปไหน แปลกใจจริงๆเลยครับ ปกติเส้นทางนี้เขาจะเป็นสำหรับ enduro นะฮะ แต่ทำไมมันต่ำขนาดนี้ ลืมบอกไปตอนต้นรายการเลยครับว่า ผมได้มีโอกาสมาถ่ายวิดีโอของงาน enduro ที่บริเวณสนามนี้นะครับ ประมาณเมื่อ สักปีหรือ2ปีที่แล้วนะครับ ตามคลิปนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้น ผมเห็นว่าระหว่างตอนที่ผมถ่ายทำไปเนี่ย เส้นทางมัน เหมาะมากๆเลยครับที่จะ มาวิ่งมา อ๋อลมพัด ผมนึกว่าฝนมานะฮะ แหม ตกใจหมดเลย ครับ นั่นแหละครับ ไป ถ่ายวิดีโอ รถวิบาก ทีนี้เห็นว่ามันน่าวิ่งก็เลย หลายปีต่อมาก็เลยได้มาวิ่งตรงนี้แหละครับ พาผู้ร่วมชะตากรรมมาด้วย <laughs>
สบายสบาย
สบายสบาย สบายสบาย ได้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนว่าเราจะทะลุ จากเขาลูกนี้แล้วนะฮะ เพราะว่ามันเริ่มมีแสงสว่างที่ปลายทางแล้วครับ แล้วก็ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้นะฮะ มันเหมือนจะเห็นเขื่อนครับผม เหมือนจะเห็นเขื่อน ขาวๆในภาพนั่นเลยครับใช่เลยครับเขื่อนครับ โอ้โห สุดยอด ในที่สุดครับ
หาทางออกเจอ
เราก็ออกได้แล้วฮะ มาอยู่ที่ปลายเขื่อนนะฮะ โอ้ทางค่อนข้างชันเลยทีเดียว โอ้นั่นไงครับคุณผู้ชม ตรงนั้นนะฮะ วันสำรวจผมลงมาตรงจุดนั้นครับแล้วผมก็เดินเลียบชายป่านั้นไปเรื่อยๆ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  แล้วก็เลี้ยวเข้าในป่านี้ แล้วก็ไปหลงในนั้นครับ ทีนี้เห็นว่ามันมืดมากๆก็เลยต้องย้อนกลับครับ อ้าว นึกว่าจะได้ออกแล้วนะฮะ ฮึบยังไงนี่โอ้โห เจอแหล่งน้ำ
เราต้องเปียกอ่ะ
ถ้าไม่ถอดรองเท้าก็ต้องยอมเปียกครับ
เปียกแล้วแหละ ไม่ทันแล้วเราต้องลุย
นี่กิ่งไม้
ไม่เปียกแล้วอ่ะแต่ปลาตาย
โอ้ยปลาตายเต็มเลย
ปลาอันนี้ก็เต็มเลย
โอ้ยทำไมมีปลามาตายตรงนี้เนี่ย
เราต้องข้ามไปตรงนู้นใช่ไหมแล้วก็เหยียบนี่ไปก็ได้มั้งมันจะจมหรือเปล่านะ
ถ้าเกิดเหยียบกอหญ้าไปล่ะ เรียบร้อย
พอซ้ำอ่ะ เปียกอยู่ดีอ่ะ เย็นเลยจ้า โอ้โห รองเท้าดีมาก ไม่ใช่กันน้ำนะ
รับน้ำเต็มๆ <laughs> เสียงฉึกฉักแฉะแฉะเฉะชะ โอ้ ออกมาจากป่าตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าใช้เวลาสั้นกว่าที่คิดนะครับผมคิดว่ามันจะอยู่ในนั้นนานกว่านี้อีกครับ ในสุด เราก็ออกมาแล้ว
เย้
โอ้ มันหายเหนื่อย
เดี๋ยวดูเวลาด้วยตอนนี้เวลากี่โมง
เวลาโดยประมาณครับอากาศดีมาก
อากาศยังแบบ ได้เรื่อยๆแล้วเราไปทางไหน
เราจะลัดเลาะไปตามชาย ฝั่งไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะจบที่ปลายเขื่อนพอดีครับ ที่ต้นทางเขื่อน ถึงลาดยางแล้ว โอ้ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ ในที่สุด โอ้โห เรามาถึงเขื่อนมะนาวแล้ว
เดิน
เราก็จะเดินเลาะลัดเลาะเขื่อนไป โอ้โห
ไม่ลื่นใช่ไหม
ไม่เหลือครับ
เอาจริงปะเนี่ย
รู้สึกเหมือนเขาจะเปิดที่กั้นน้ำไว้เลยนะฮะ น้ำก็จะไหลยาวลงไปนู่นเลยครับ ตอนเด็กๆจำได้ว่าเคยมาเล่นสไลเดอร์นะฮะ อยากเล่นน้ำเลยอ่ะ
ร้อนเลยอ่ะรู้สึกน้ำเย็นขึ้นมาทันที
คุณผู้ชมครับ โอ้ น้ำเย็นมากครับ อยากลงไปเล่นน้ำทันทีเลย โอ้ ฮึบ
ได้อยู่น้ำเย็นเลยแหละ ไหนๆก็ล้างแล้วล้างเลย
บรรยากาศตอนนี้นะครับถือว่าดีมากเลยครับ อากาศไม่ร้อนมากเพราะว่า เมฆสลัวๆนะฮะ แล้วน้ำก็
เย็นมาก
คือมันเย็นจริงๆครับ อยากแช่เลยผมอยากแช่เลย เอาละเดี๋ยวผมว่าผมจะถอดเป้น้ำออกเอาสัมภาระที่มัน ไม่สามารถลุยน้ำได้ลงออกนะฮะ ผมขอแช่น้ำดีกว่านะครับ มันน่าจะดีมากเลยนะครับ โอ้ เย็นชื่นใจมากครับ หายเหนื่อยมากเลยครับโอ้ น้ำมันเย็น
น้ำเย็นมากอ่ะ
คุณผู้ชมครับในที่สุดครับ มาถึงจนได้ครับ โอ้ ใช้เวลาไปประมาณสัก1 ชั่วโมง 45 นาทีครับ กับระยะทาง8 กิโลกว่าๆ แต่ว่า ช่วงที่ผมเป็นกังวลมากๆเลยก็คือจุดที่พาน้องมิ้นไปหลงครับผมจำทางได้แล้ว โอ้ ผมไม่มั่นใจว่า ทางมันต้องเลี้ยวซ้ายขวาซ้ายขวาหรือไปทางไหนเพราะว่า ตอนนั้นนะครับมันเป็นสวนปาล์ม ทางนั้นหรือเปล่านะ หรือว่าทางนี้ ทุกแยกมันช่างสับสนแล้วมันคล้ายๆกันไปหมดเลยครับ จะไปทางนี้มันก็เหมือนทางนี้มันก็เหมือน สุดท้ายก็เป็นตันเป็นตัน แต่สุดท้ายก็พยายามใช้วิชาลูกเสือครับแกะรอยครับ จนมาเจอทางไปต่อจนได้ แล้วก็มาถูกทางจริงๆครับผมจำได้ตรงจุดขึ้นเขาตอนวันสำรวจ ตอนช่วง5 กิโลแรกครับผมที่เป็นทางผ่านสวนมาเนี่ย เหนื่อยมากครับเหนื่อยจริงๆ ทางนั้นรู้สึกว่ามันจะเป็นทางที่แบบ เนินมันมาสลับกันไปเรื่อยๆครับ แล้ว พลังในการใช้ขึ้นเนินมันค่อนข้างเยอะ ถึงแม้จะใช้สูตร800 200แล้วก็ตามนะครับคือวิ่ง800 เมตรเดิน200 เมตรทุกกิโลเมตร ก็ยังเหนื่อยขนาดนี้ครับ โอ้ต้องไปซ้อมอีกเยอะเลยครับ แต่พอเข้ามาในป่าแล้ว สภาพอากาศความชื้นบรรยากาศ เปลี่ยนไปเลยครับคุณผู้ชมครับ มันร่มรื่นเย็นสดชื่นแล้วก็ ความเหนื่อยมันไม่ค่อยมี อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะวิ่งได้สะดวก มันต้อง ใช้การเดิน เพราะมันเต็มไปด้วยโขดหิน แล้วก็ทางแคบแถมยังมีพุ่มไม้ ที่จะคอยเกี่ยวเราตลอดเวลาต้องคอยก้มศีรษะตลอดแต่พอออกมาทะลุจากป่าแล้วแล้วก็ เลาะตามสันเขื่อนมาเรื่อยๆครับ จังหวะนั้น โล่งใจมากครับสุดท้ายก็มาถึงตรงนี้จนได้ครับ ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับ น้ำเย็นดีมาก เอาละครับไปฟังความรู้สึกน้องมิ้นบ้างครับ
<laughs> ในเส้นทางนี้ก็สนุกค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่า เนี่ยมันเป็นข้อดีของการที่เรามาวิ่งโดยที่ไม่รู้เส้นทางก็มีทำอะไร มันมีอะไรให้เราลุ้นตลอด อย่างเงี้ย แล้วพอเข้าไปถึงจุดที่เป็นเส้นทางของรถวิบากนี่คือแบบดีอ่ะ คือรู้สึกดีอ่ะ มันเป็นแบบทางเหมือนอารมณ์แบบเดินป่า คือดีมากเลย แล้วก็อากาศก็วันนี้อากาศดีมาก จากเมื่อเช้านี้ที่ดูเหมือนฝนตกตอนนี้อากาศดีจริงๆเลยค่ะ วิ่งจบแล้วรู้สึกสบายใจมาก <laughs>
โอเคครับ สนุกสนานกันไปนะครับ ถ้าเกิด ผมมีเส้นทางใหม่ๆผมก็จะไปอีกนะครับ หรือเพื่อนๆอยากมาวิ่งด้วยกันก็ยินดีครับผม ลาแล้วครับ เขื่อนบ้านมะนาว หายเหนื่อยมากเลยครับ